行李箱。
บทที่ 34 ภัยร้ายในอุโมงค์ ทุกคนพอเพ่งตามองในห้องโถงเวิ้งว่างเปล่าไร้ผู้คน สตรีสาวชุดขาวกับเสียงกัวคีและพวกล้วนสาบสูญจนไร้ร่องรอยได้ยินเสียงชายเสื้อปะทะลมไม่ขาดหูเหล่าผู้กล้าพากันโถมเข้าห้องโถง มีผู้คนไม่น้อยชักอาวุธออกถือมั่น ในห้องโถงพลันปกคลุมด้วยเงาดาบพลังกระบี่ขุนพลบูเลี้ยวหน้าไปกล่าวกับที่บักใต้เสือว่าในห้องโถงมีอุโมงค์ลับพวกนางล้วนหลบหนีไปแล้ว ที่บักใต้เสือทอดถอนใจกล่าวว่าพวกเราเดินมาผิดตาหนึ่งเกรงว่าเพียรพยายามสูญเปล่าแล้วได้ยินซุ้มเสียงหยาบกร้านห้าวหาญเสียงหนึ่งดังว่าต่อให้พวกนางหลบหนีออกจากห้องโถงแต่ก็ยังไม่ไปจากตึกตระกูลเมี่ยงพวกเราเมื่อตระเตรียมปะทะแตกหักหรือยังค้นหาร่องรอยพวกนางไม่พบไม่ทราบเป็นผู้ใดกวัดแกว่งชุดไฟจอกับเทียนไขสายตายามกวาดมองเห็นผนังรอบข้างมีสภาพปกติธรรมดาไม่มีอะไรน่าสงสัย ขุนพลบูแค่นหัวโรกล่าวว่าเราไม่เชื่อว่า ค้นหาอุโมงค์ที่พวกนางใช้หลบหนีไม่พบพลางยกมือฟาดใส่ภาพวาดทิวทัศน์ที่แขวนบนผนังใบหนึ่งจนภาพวาดขาดกระจุยเศษกระดาษพลัดปลิวลงสู่พื้นเราผู้กล้าก็ใช้อาวุธเคาะผนังทั้งสี่ด้านบังเกิดเป็นเสียงกระทึกวุ่นวาย แต่เคาะดูจนทั่ว ยังไม่พบเห็นที่น่าสงสัยใด พลันได้ยินผู้หนึ่งร้องดังๆว่าอาจบางทีประตูลับอยู่บนพื้นพวกเราลองค้นหาตามพื้นดูได้ยินเสียงตึงตังดังขึ้นอีกคราเหล่าผู้กล้ากวัดแกว่งอาวุธเคาะใส่พื้นดิน ชั่วครู่ให้หลังบังเกิดซุ้มเสียงแผ่วทุ้มเสียงหนึ่งดังว่าอยู่ที่นี้เอง เหล่าผู้กล้าพากันหยุดมือห่อมล้อมเข้าไป เห็นชายกลางคนอายุ40เศษมือซ้ายถือดาบ มือขวาถือตะขอหัวเสือผู้หนึ่งอยู่กลางห้องโถงในเหล่าผู้กล้ามีอยู่กว่าครึ่งจดจำออกว่ามันเป็นมือดีบนเส้นทางมิจฉาชีพแดนกังนำชายาเยียวราตรี เฮงเคียงคนผู้นี้มีชื่อในทางกลอกลิ้งชั่วร้ายเจ้าเล่ห์เพทุบายฝีมือโหดเหี้ยมอำมหิตเคลื่อนไหวเพียงลำพังประกอบคดีด้วยความรวบรัดหมดจด สำนักคุ้มกันภายในแดนกังนำล้วนกลิ่งเกรงต่อมันขุนพลบูกล่าวเบาๆว่าคิดไม่ถึงท่านก็มาด้วยเยียวราตรีเฮงเขียงยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าตอนนี้พวกเรามีเป้าหมายศัตรูเดียวกันไม่ควรปะทะแตกหักผู้น้องกับพรรคท่านมีข้อบาดหมางอยู่บ้าง ทางที่ดีรอจนเสร็จเรื่องนี้ค่อยสะสางกันคุณพลบูกล่าวว่าตกลงแต่หลังจากเสร็จเรื่องนี้ท่านจะได้ฉวยโอกาสหลบหนี เหยี่ยวราตรียิ้มโดยไม่ถือสาใช้ตะขอหัวเสือใช้มือเขี่ยบุก ที่เกาะเกี่ยวแผ่นศิลากว้างยาว3 เสี้ยก้อนหนึ่งขึ้นมา ปรากฏอุโมงค์ที่จัดสร้างบันไดไว้สายหนึ่งทอดลงไป ที่เบื้องล่างมืดมิดประดุจหมึก ยากที่จะเห็นไกลกว่าหลายเสีย เราผู้กล้าทยอยชะโงกศีรษะลงไป แต่ไม่มีผู้ใดกล้านำหน้าลงสู่อุโมงค์ที่บักได้เสือได้แต่เสืบเท้าออกไปกล่าวว่าท่านทั้งหลายรอสักครู่อาตมาลงไปชมดูก่อน ห่วมบักได้เสือกับคุณพลบูชิงนำหน้าเรากับนั่นแน่กันไว้ คุณพลบูกล่าวเบาๆว่าไต่เสือเป็นผู้นำเหล่าผู้กล้า ไหนเลยเสี่ยงอันตรายมิสู้ให้เราลงไป หัวบักไต้เสือไม่กล่าวอะไร ปุงผ่านข้างกายคนทั้งสองลงสู่อุโมงค์ไป ที่บักไต้เสือกลิ่งเกรงเสือตีได้รับอันตรายจึงกล่าวพวกเราลงไปด้วยกันเถอะยามนั้นห่วมบักไต้เสือโลดแล่นนำหน้า ทางหนึ่งโคจรพลังคุ้มครองกายเพื่อป้องกันการจู่โจมทำร้ายทางอุโมงค์ลดเลี้ยวเขียวขดไปได้ไม่ไกลก็ลดเลี้ยวขวา ริงรุดอีกวาเศษ ก็ลดเลี้ยวอีกครามีนำซ้ำเส้นทางยิ่งขยายกว้าง ปราศจากกลิ่นเหม็นอับแสดงว่าทางอุโมงค์มีคนคอยปัดกวาดทำความสะอาด เลี้ยวโค้งอีกสองคราเส้นทางสิ้นสุดลงหัวบักได้เสือยื่นมือลูบคลำสัมผัสตัวความเย็นเฉียบ ที่แท้เบื้องหน้าเป็นประตูเหล็กที่ปิดสนิทบานหนึ่งพริบตาที่หยุดยั้งลง ขุนพลบูที่บักใต้เสือก็นำเหล่าผู้กล้ารุดมาถึงขุนพลบูเกล่งกำลังผลักสองมือใส่ประตูเหล็กโดยแรงประตูเหล็กสั่นไหวเล็กน้อยยังปิดสนิทดังเดิมที่บักใต้เสือพลันร้องคำรีบถอย เหล่าผู้กล้าไม่ทันมีความเคลื่อนไหวที่ข้างหูบังเกิดเสียงครืนใหญ่บริเวณทางโค้งเมื่อขามาปรากฏซี่โครงเหล็กหยาบเท่าแขนเด็กชั้นหนึ่งเลื่อนลงมาปิดทางออกไว้ เบื้องหน้าเป็นประตูเหล็กที่ปิดสนิทขวางทางไว้ด้านหลังกั้นโดยซี่โครงเหล็กหยาบเท่าแขนเด็ก กึ่งกลางเว้นพื้นที่ว่างไม่ถึง2 วาที่บักใต้เสือลอบเกรงกำลัง ยื่นมือยึดจับซี่โครงเหล็กซี่หนึ่ง จับบิดโดยแรงแต่ซี่โครงเหล็กคล้ายหลอมจากเหล็กกล้าไม่อาจปิดไว้แม้แต่น้อยไม่ทราบเป็นผู้ใดกวัดแกว่งจุดชุดไฟขึ้นในทางอุโมงค์สว่างบูบขึ้นมาผู้คน23คนเบียดเสียดอยู่ในทางอุโมงค์กว้างเพียง3 เสีย ยาวไม่ถึง2 วาบันดาลให้ผู้คนรู้สึกว่ายากที่ยังเท้าส่งกายได้ขุนพลบูกล่าวถามว่าไต่เสือทดลองความแข็งแกร่งของซี่โครงเหล็กแล้วกระมังที่บักไต้เสือกล่าวว่าทดลองแล้วมีความมั่นคงแข็งแรงยิ่ง หากเพิ่มกำลังของห่วมบักไต้เสือและผู้น้องเข้าไปใช้บิดซี่โครงเหล็กหักได้หรือไม่นี่ยากระบุได้ขุนพลบูก้าวยาวๆเข้าไปยึดจับซี่โครงเหล็กไว้ปากกล่าวว่าไต่เสือทั้งสองโอบกอดผู้น้องไว้พวกเราใช้กำลังโดยพร้อมเพรียงที่บักไต้เสือแม้ทราบว่ามีความหวังไม่มากนักแต่ก็ยังปฏิบัติตามยื่นมือโอบเอวขุนพลบู ห่วมบักไต้เสือก็โอบเอวที่บักไต้เสือขุนพลบูตวาดก้อง คนทั้งสามออกกำลังกระชากดึงไปด้านหลังโดยพร้อมเพรียงการรวมกำลังของคนทั้งสามอย่างน้อยมีพละกำลัง 5,000 ชั่งแต่ซี่โครงเหล็กแน่นหนาแข็งแรงไม่อาจกระชากดึงงอได้ ทันใดเสียงแผ่ร้องโหยหวนดังขึ้นหลายคราผู้คนห้าวคนล้มตายงายลงกับพื้น เราผู้กล้าใจสั่นสะท้านพากันเลี้ยวหน้าไปเห็นผู้คนที่ล้มลงสิ้นใจตายไปแล้วที่บักใต้เสือสาวเท้าก้าวปราดไป ยื่นมือลูบคลำทรวงอกผู้คนที่ล้มลงถอดถอนใจกล่าวว่าไม่มีหนทางช่วยเหลือแล้วขุนพลบูกล่าวถามว่าคนตกตายอย่างไรถูกอาวุธลับอาบยาพิษซัดใส่ อาวุธลับอันตรายชั่วร้ายถึงเพียงนี้หรือที่บักใต้เสือขีบตึงวัตถุโปร่งใสยาวนิ้วเศษหยาบเท่าก้านธูปจากไหล่ซ้ายของซากศพซากหนึ่งกล่าวว่าอาวุธลับนี้คงเป็นเข็มทะลุกระดูกปลิดวิญญาณแล้วสายตาของเราผู้กล้าจ้องจับที่อาวุธลับนี้เป็นจุดเดียวในใจครุ่นคิดขึ้นทีนี้ด้านหนึ่งเป็นประตูเหล็กด้านหนึ่งเป็นซี่กรงเหล็กสองฝ้าข้างล้วนเป็นผนังเหล็กอาวุธลับนี้ซัดพุ่งจากที่ใดความคิดไม่ทันสิ้นสุดบังเกิดเสียงพาร้องดังขึ้นอีกหลายครา ปรากฏผู้คนอีกหลายคนล้มลงกับพื้น ครั้งนี้คนที่ถือชุดไฟก็ถูกทำร้ายแสงไฟสว่างวูบแล้วดับไปในอุโมงค์กลับคืนสู่ความมืดมิดอีกคราจากนั้นเป็นเสียงแผ่ร้องอีกหลายคราแววเสียงดังโครมครามผู้คนอีก 7-8 คนล้มตายลง เหตุแปรเปลี่ยนนี้สร้างความแตกตื่นแก่เหล่าผู้กล้าจนควันนี้ดีฟอไม่ทราบว่ารอบต่อไปความตายจะกล้ำกรายสู่ตัวหรือไม่ในความมืดมิดบังเกิดเสียงฝีเท้าสับสนถูกผู้คนหาที่กำบังไว้พลันบังเกิดซุ้มเสียงสดใสเย็นชาเสียงหนึ่งดังว่าท่านทั้งหลายล้วนลงนามในสมุดบันทึกความตาย วันนี้ไม่ตาย ภายใน10 วันพิษร้ายจะกำเริบเสียชีวิต เลยถึงตอนนี้ซุ้มเสียงชะงักขาดหาย แต่ถ้อยคำไม่กี่ประโยคเพิ่มพูนบรรยากาศอันน่าสะพรึงกลัวไม่น้อย นิ่งเงียบงันชั่วขณะขุนพลบูค่อยกล่าวถามว่าไต้สือไม่ได้รับบาดเจ็บกระมังที่บักไต้สือตอบว่าอาตมายังดีอยู่ ขุนพลบูกล่าวว่าไม่ทราบอาวุธลับซัดพุ่งจากที่ใดผู้ที่ถูกอาวุธลับซัดใส่พอส่งเสียงร้องก็เสียชีวิตที่บักไต้เสือกล่าวว่าพวกมันจะสร้างประตูลับบนผนังฉวยโอกาสที่พวกเราไม่ทันระวังซัดอาวุธลับใส่ขอเพียงพวกเราจับตาดูผนังรอบข้างค้นพบประตูลับก็สามารถรับเหตุเปลี่ยนแปลงได้คำพูดนี้กระตุ้นให้เราผู้กล้าได้คิดพากันล้วงอาวุธลับออกมากำไว้ในมือ จับตามองผนังรอบข้างตระเตรียมซัดออก ที่บักใต้เสริมมีพลังการฝึกเหลือลึกล้ำ หลังจากนั่งโคจรพลังรอบหนึ่งสามารถมองเห็นวัตถุในความมืดเห็นผู้คนไม่น้อยซ่อนตัวอยู่ที่มุมผนังยกตั้งซากศพซากหนึ่งบดบังขวางอยู่เบื้องหน้า หลวงจีนชรารูปนี้ลอบทอดถอนใจครุ่นคิดขึ้น ในโลกยากจะมีคนเห็นการตายดุจคืนกลับมาตุภูมิคนเหล่านี้ล้วนมีชื่อเสียงกิตติภูมิในยุทธจักรปกติห้าวหาญองอาจไม่คลานครามต่อความตายแต่เมื่อตกอยู่ในห้วงความตายที่แท้จริงก็แสดงออกถึงความหวาดหวั่นขาดเขา รักตัวกลัวตายได้ยินซุ้มเสียงสดใสเย็นชานั้นดังขึ้นอีกว่าท่านทั้งหลายพักผ่อนอย่างวางใจเถอะ ภายในหนึ่งชั่วยามจะไม่เกิดเหตุเพศภัยแต่หนึ่งชั่วยามให้หลังข้าพเจ้าจะจุดไฟเผาพวกท่านตกตายในทางอุโมงค์ทั้งเป็นขุนพลบูต้องตอบว่าลอบทำร้ายผู้คนเช่นนี้ ไหนเลยเป็นพฤติการของผู้กล้า ที่บักใต้เสือสอดคำขึ้นกวนเหียไม่ต้องโต้ตอบหากพวกเราทำสงครามคารมกับนางกลับหลงกลของนางจึงดังคาดหมายสุมเสียงสดใสเย็นชานั้นดังอีกว่าหากพวกท่านเห็นว่าการถูกไฟคลอกตายยากจะนอนตาหลับอย่างนั้นข้าพเจ้าจะปล่อยน้ำเข้ามาไปท่วมท้นพวกท่าน ระหว่างไฟคลอกกับน้ำท่วมพวกท่านสามารถเลือกประการหนึ่งขุนพลบูกล่าวเบาๆกับที่บักใต้เสือว่าสุมเสียงคล้ายดังจากบนเพดานอุโมงค์ที่บักใต้เสือรีบผงกศีรษะรับกล่าวว่ามีผิดทางอุโมงค์มิเพียงมีประตูลับมีนำซ้ำบนเพดานยังมีช่องระบายลมขุนพลบูลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่า หากพวกมันใช้น้ำอัคคีจู่โจมจริงๆผู้คนในอุโมงค์ล้วนไม่อาจรอดพ้นจากชะตากรรมที่บักใต้เสือเงียบงันไม่ตอบคำท่านแม้มีตบาหนักแน่นเลิกล้ำยามคับขันไม่ลนลานแต่ในสภาพเช่นนี้ก็นึกหาวิธีเอาตัวรอดไม่ได้นิ่งเงียบงันประมาณชั่วน้ำเดือดพลันเห็นชายชราร่างเตี้ยเล็กสูงไม่ถึง3 เสียบผู้หนึ่งเดินเข้ามาที่บักใต้เสือเพ่งตามองชายชราเตี้ยเล็กพลันยืดกายขึ้นประนมมือกล่าวว่าหากแม้อาตมาจดจำไม่ผิดท่านสมควรเป็นหุยกงเหลียงหุยใต้เหียบผู้กล้าหาญแซ่หุยแห่งภูเขาอึ้งสัวชายชราเตี้ยเล็กยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่ากล่าวประเสริฐเหล่าผู้กล้าล้วนใจสั่นสะท้านหุยกงเหลียงอยู่ร่วมกับทั้งหมดครึ่งค่อนวันกลับไม่มีผู้ใดพบเห็นมันคนผู้นี้มีนามกระเดืองทั้งเหนือจรดใต้ตั้งแต่30 ปีก่อน ท่องทะยานไปทั่วยุทธจักรยากพบผ่านคู่มือเปรียบติดเมื่อ10 ปีก่อนค่อยล้างมือถอนตัวจากบุลิมคิดไม่ถึงผู้ห้าวหาญที่ถอนตัวเร้นกายก็ปรากฏขึ้นในที่นี้ที่บักเต้เสือยิ้มพลางกล่าวว่าหุยใต้เหียบเจ้าปัญญาความคิดคงมีวิธีการดิ้นรนหลุดรอดที่แท้หนึ่งตำเตี้ยอึงสัวหุยกงเหลียงมีเพียงมีฝีมือสูงเยี่ยมมีนำซ้ำเจ้าความคิดระหว่างที่ออกท่องเที่ยวปรากฏยอดฝีมือชาวบุริมไม่น้อยถูกมันก่อกวนจนปวดเสียนเวียนกล้าวหนึ่งตำเตี้ยอึงสัวกล่าวเสียงแผ่วเบาว่า สองฝากข้างอุโมงค์มีเพียงจัดสร้างประตูลับเกรงว่ายังจัดคนคอยเฝ้าควบคุมความเคลื่อนไหวพวกเราดังนั้นผู้น้องไม่อาจบ่งบอกวิธีการเอาตัวรอดต่อพวกท่านก่อนสุมเสียงนี้แม้แผ่วเบาแต่ทุกถ้อยคำแฝงพลังผู้กล้าในบริเวณล้วนได้ยินอย่างชัดเจนที่บักใต้เสือกล่าวว่าไม่ทราบต้องการความช่วยเหลือจากอาตมาหรือไม่หนึ่งตำเตี้ยอึงสัวตอบปฏิเสธ เดินถึงข้างซี่กรงเหล็กทรุดนั่งกับพื้นล้วงวัตถุแวววาวจากอกเสื้อสิ่งหนึ่งเคลื่อนไหวไปมาบนซี่กรงเหล็ก ที่บักใต้เสือครุ่นคิดคนผู้นี้คิดอ่านรอบขอบนัก กลับจัดเตรียมวัตถุมีคมใช้เลื่อยตัดซี่กรงเหล็กความคิดไม่ทันสิ้นสุดพลันได้ยินซุ้มเสียงแผ่วเบาเสียงหนึ่งกระทบโสตว่า หลวงกินเท่าอย่าเพิ่งยินดีไปมีสันในมือเราเล่มนี้เพิ่งลวงจากร่างสหายร่วมแนวที่เสียชีวิตผู้หนึ่ง ยังไม่อาจตัดซี่กรงเหล็กที่ล้อมสร้างจากเหล็กกล้าได้ จุดประสงค์ของเราเพียงเพื่อดึงดูดความสนใจของฝ่ายตรงข้ามหากเราคาดเดาไม่ผิดพวกมันต้องเปิดประตูลับออกมองดูพอเพียงค้นพบประตูลับของพวกมันคอยหาทางทลายผนังออกไปคำพูดเหล่านี้ใช้วิชาส่งเสียงทางลมโบราณบอกออกมา นอกจากที่บักใต้สือแล้วผู้คนในอุโมงค์ล้วนไม่ได้ยินที่บักใต้สือลอบจับตาดูเห็นบนผนังด้านซ้ายมือมีดวงตาแวววับอยู่คู่หนึ่งจริงๆเหล่าผู้กล้าในอุโมงค์จับตาดูความเคลื่อนไหวของหนึ่งตำเตี้ยอึงสัวภาวนาให้มันสามารถเลื่อยตัดซี่กรงเหล็กรอดพ้นจากชะตากรรมแต่เนิ่นๆที่บักใต้เสือฉกฉวยโอกาสเคลื่อนกายไปยังที่ซึ่งปรากฏประกายตามโผล่พ้นออกมาแต่ขณะอยู่ห่างหลายเสียงสายตาคู่นั้นพลันหายวับไป ที่บักใต้เสือเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้ามพบเห็นท่านพลันเห็นบนผนังที่ห่างไป ปรากฏควันขาวสายหนึ่งพวยพุ่งออกมาอย่างแช่มช้าท่านมีประสบการณ์ช่ำชองข้าคิดว่าควันขาวนั้นเป็นควันหอมมอมวิญญาณดังนั้นปิดกลั้นลมหายใจ เคลื่อนกายไปยังที่ซึ่งปรากฏควันขาวพวยพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วเห็นตำแหน่งนั้นเป็นซอกผนังที่มีความกว้างประมาณนิ้วมือนิ้วหนึ่งยาว 3-4 นิ้วดังนั้นเกล่งลมปราณขึ้น ทางหนึ่งอธิษฐานในใจพุทธองค์ทรงปราณีศิษย์ต้องละศีลปานาฆ่าฟันแล้ว อธิษฐานจบยกมือฟาดใส่ซอกผนังที่ปรากฏควันขาวพวยพุ่งออกมาได้ยินเสียงครางหนักๆคราหนึ่งบนผนังปลีแต่ออกเป็นช่องกว้างยาว 7-8 นิ้วแห่งหนึ่งหนึ่งตำเตี้ยอึงสัวกระโดดปราดเข้ามายิ้มพลางกล่าวว่า ใต้เสือมีพลังฝ่ามือกล้าแข็งนักพลันสูดได้กลิ่นหอมประหลาดชนิดหนึ่งรีบกลั้นหายใจไว้คอยยื่นมือทั้งสองไปในช่องแตกคล้ายคิดมุดผ่านไปมันไม่มีรูปร่างเตี้ยเล็กแต่คิดมุดผ่านช่องแตกที่กว้างยาวไม่ถึงหนึ่งเสียยังทำไม่ได้เห็นผู้หนึ่งต่ำเตี้ยอึงสัวขยับไหล ร่างหดเล็กลงทีละน้อยแต่เพิ่มความยาวขึ้นไม่นานก็มุดผ่านไปได้ที่บักใต้เสือลอบทอดถอนชมเชยครุ่นคิดขึ้น วิชาหดกระดูกของมันฝึกปรือถึงขั้นสูงล้ำจนน่าตระหนกนักแววเสียงหนึ่งตำเตี้ยอึงสัวดังว่า ผู้ที่ใช้ขวัญมอมประสาทถูกพลังฝ่ามือของใต้เสือกระแทกเสียชีวิตแล้ว มันหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่านี่เป็นผนังลับชั้นนอกทางด้านนี้ยังมีผนังชั้นในได้แต่พึ่งพาพลังฝ่ามือใต้เสือกระแทกทำลายที่บักใต้เสือรับคำเปล่งพลังฝ่ามือวชิระส่งพลังกระแทกฝ่ามือใส่ช่องแตกนั้นผนังศิลาความจริงทั้งแข็งแรงหนาทึบ แต่ตำแหน่งของประตูลับเปราะเบาบางกว่าที่บักใต้เสือกระแทกฝ่ามือติดต่อกันผนังด้านในก็ถูกกระแทกทำลายเป็นช่องประตูกว้าง2เสียสูง3เสียช่องหนึ่งเหล่าผู้กล้ามีชีวิตรอดจากห้วงความตายพากันเหือเข้าไปทะลวงผ่านประตูลับบานนั้นที่บักใต้เสือเปิดทางให้รอจนเหล่าผู้กล้าผ่านไปหมดสิ้นคอยเดินออกไปเป็นคนสุดท้ายพบเพ่งตามองเห็นหนึ่งตำเตี้ยอึงสัวยืนสนทนากับชายกลางคนผู้หนึ่งกลับเป็นแส้วิเศษนอกกับแผ่นใหญ่โตเทียนงัก หนึ่งตำเตี้ยเอิงสัวชี้มือไปยังโตเทียนงักกล่าวว่าท่านทั้งหลายล้วนได้รับการช่วยชีวิตจากโตใต้เหียบ โตเทียนงักชิงกล่าวว่าในเวลาและสถานที่นี้ไม่ใช่เวลาสนทนา เมียงกัวเนี้ยวเริ่มปล่อยน้ำตะเตรียมท่วมทำลายพวกท่านดังนั้นผู้น้องเสียอันตรายรุดมาช่วยเหลือ ขุนพลบูนำเหล่าผู้กล้าประสานมือขอบคุณโตเทียนงัก โตเทียนงักโบกมืออย่างร้อนรนกล่าวว่าเรื่องของตระกูลเมี่ยงมีส่วนเกี่ยวพันอย่างกว้างขวางผู้น้องก็ไม่เข้าใจรายละเอียดทั้งหมด แต่สามารถบอกต่อท่านทั้งหลายเรื่องหนึ่งเมียงกัวนี้ไม่ใช่ผู้นำบงการ คนอยู่หลังฉากมีพลังฝีมือสูงล้ำสุดอย่างคาดท่านทั้งหลายอาจถูกพิษโดยไม่รู้สึกตัวขอให้ลาถอยไปจากที่นี้ตรวจสอบว่าถูกพิษหรือไม่แล้วค่อยเคลื่อนไหว ที่บักใต้เสือกล่าวถามว่าโตใต้เหียบพบเห็นคนร้ายที่อยู่หลังฉากนั้นหรือไม่ผู้น้องเห็นเพียงแวบเดียวไม่อาจเห็นชัดตา ยามนี้เวลามีค่าดังทองคำท่านทั้งหลายอาศัยทางอุโมงค์เร่งรุดขึ้นเหนือผู้น้องไม่สะดวกกับการรั้งอยู่นานพลางกระโดดขึ้นบันได7ขั้นมุดออกจากปากโพรงแห่งหนึ่งพร้อมกับปิดฝาเหล็กลง จบบทที่34